กูหงุดหงิด ขอระบายอารมณ์หน่อยแล้วกัน เอาเราบอกไปเล่นหมดเลย เฮ้ยทำไมกูไม่ขยับวะเนี่ย นี่แน่ หมัดเล่นกำแพงยางยืด จ้า หัวทุบโต๊ะยางยืด เกวียง เป็นไงล่ะ เจ็บแสบมั่งหรือยัง มันเจ็บแสบเลย ขออภัยนะผม ไม่มี เทียดคลิปในคอมก็เลยต้องมาอ่านแบบนี้ ก็อย่างที่เห็นครับ มันเป็นการเอาตัวละครของใครสักคนหนึ่งมา ทรมาน ให้คนหนึ่ง เป็นคนที่ทรมาน อีกคนหนึ่งเป็น เอาง่ายๆ คนหนึ่ง เป็นผู้ เขาเรียกอะไร อ่า ทำให้ผู้อื่นแบบเจ็บ ก็คือไอ้เบคอนนี่แหละ นะ แล้วก็ นี่ผมใส่ชื่อพิมพ์ Thanks for watching ไปนะ ก็ไม่รู้จะเอาอะไรดี เอ้ย คือผมไม่มีตัวคลิปในคอมไง แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะทำยังไงดี ก็เลยต้องมาแบบนี้ ครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ